น้อง ใส่นันยางอ่ะ คิดว่าเก๋ามากนะเหรอ
กี่ปีมาแล้วครับเนี่ย
นันยางเราตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ
โอ้โห
ก็ประมาณ เจ็ดสิบสอง ปี
เก๋าไม่เก๋าก็ลองไปถาม พ่อดูสิครับ
เจ๋งมากนะ แทบจะแบรนด์เดียวมั้ง ที่แบบเดิมเหมือนเดิม และขายมา เจ็ดสิบสอง ปี
เราก็เห็นรองเท้าแตะช้างดาวของเราอ่ะมันสีน้ำเงินเขียวแดงมาตั้งแต่เราเกิดอ่ะ
มีอยู่สามสี
เรารู้ว่ามันเปลี่ยนสีได้แล้วด้วยความ marketing ของเราจ๋าเลยอ่ะปี สองพันสิบ ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่มีฟุตบอลโลกฮิตมากผมก็นำเสนอเลยรองเท้ามันต้องเปลี่ยนสีได้ช้างดาวเปลี่ยนสีได้เป็นสีของชาติต่างๆบราซิลอาร์เจนตินาฮอลแลนด์สีส้มอย่างเงี้ยแล้วก็สเปน
เพื่อให้คนซื้อเชียร์ได้ตามที่
ต้องซื้อเลยเพราะว่ามันเป็น character มันเป็นสีใหม่ๆแฟนคลับช้างดาวจะต้องชอบ
และ packaging พิเศษด้วยป่ะครับ
packaging พิเศษแพงมาก
ลงทุนมากกว่ารองเท้าช้างดาวปกติ
มากกว่าหลายเท่าเลยคือตอนนั้นเนี่ยไม่รู้อะไรสักอย่างนอกจากว่าเราอยากทำสีนั้น packaging ก็ดีเกินไปจำนวนอ่ะเราก็มั่นใจเกินไปเราผลิตเยอะมากครับเป็นหลักหมื่นหลักแสนคู่เพราะว่าปกติเราขายหลายหลายล้านคู่มากๆแล้วก็คิดว่า
ปีหนึ่งเราขายอยู่เป็นหลายล้านคู่
เนี่ยก็เป็นสิบสิบล้านอ่ะนะตรงนี้ไอ้แสนคู่ที่มันกระจอกยังไงก็ขายได้ปรากฏออกมาว่าขายไม่ได้
ทำไมอ่ะมันก็ดูเข้ากับ festival มันก็ดูเข้ากับ festive
คือถ้าย้อนกลับไปตรงนั้นมันผิดหมดเลยคือยุคนั้นไม่มีออนไลน์เรามีขายไปวางตามห้างบ้างในขณะเดียวกันอาเฮียแปะที่เป็นลูกค้าของเราไม่มีใครเอาเลยเพราะว่า
ยี่ปัวไม่เอา
ไม่มั่นใจแล้วก็ราคาแพง แล้วก็เขาบอกโอ้ยร้านเขาอยู่ต่างจังหวัดมันตั้งขายอะไรดีๆสวยๆแพงๆโอ้ยขายไม่ได้ก็เป็นประสบการณ์
แต่ทำมาแล้วแสนคู่
ทำมาแล้วขายได้ไม่กี่พันคู่อะ
สุดท้ายพี่ทำยังไง พี่แก้เกมยังไงแสนคู่เนี้ย
ไม่แก้ก็เจ๊งอ่ะก็นันยางก็เคยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
และพี่กู้คืนความมั่นใจให้กับตัวเองได้ด้วยแคมเปญอะไร
เราก็ยังโฟกัสไปที่นักเรียนแต่ทีนี้เราคล้ายๆว่าเอาแว่นขยายอ่ะส่องไปที่นักเรียนซึ่งก็แว่นขยายแบบเบลอๆนะแบบง่ายๆเลยก็แค่มาดูเรื่อง เพศผู้ชายผู้หญิงเรามีตลาดผู้หญิงน้อยมากก็เริ่มเกิดไอเดียว่าทำไมผู้หญิงไม่ใส่นันยาง
มันดูผู้ชายอ่ะ
เออคำตอบนี้ใช่เลยว่ามันดูผู้ชายมันดูไม่สวยและที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเด็กผู้หญิง ไม่สนใจรองเท้าพละ เพราะไม่ชอบวิชาพละ
อ๋อ
เป็นวิชาที่เราไม่ชอบดังนั้นไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปสนใจเอารองเท้าอะไรมาใส่ๆก็ได้แล้วจะทำยังไงให้รองเท้านันยางอ่ะคุณชอบล่ะก็เป็นคำถามต่อไป
อืม
อ่ะก็ต้องสวยต้องดีไซน์ดีราคาไม่แพงแล้วก็อาจจะต้องถูกระเบียบด้วยก็เลยพัฒนากันออกมาเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็ออกมาเป็นนันยางชูก้า
นันยางชูก้า ใหม่สำหรับผู้หญิง
ประสบความสำเร็จมากเลยใช่ไหมฮะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทั้งในแง่ของยอดขายแล้วก็กระแสสังคมตอนนั้นเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ปีหนึ่งประมาณสักแสนคู่แล้วขายประมาณ สองแสน คู่ในสองสัปดาห์ยุคนั้น Lazada Shopee ยังไม่มีด้วย ก็โอ้โหเราก็ทำไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะอาเฮียอาแปะที่ไม่เคยเอาสินค้าใหม่อ่ะ <laughs> โทรมากันใหญ่เลยว่า
ขอชูก้า
เอามาหน่อยเอามาหน่อยอย่างเนี้ยฮะตลาดตอนนั้นก็ก็บูมแต่ตอนนั้นเราก็ทำ full campaign นะมีโฆษณา มีอะไรต่อมีอะไรออกมาก็ถือว่าได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
จากรากถึงรสจากครัวไทยถึงครัวโลกด้วยน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก